สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ และสวัสดีผู้ปกครองนะครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2564 นะครับผมจากบทเรียนคราวที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องทิศหลักทั้ง 4 ทิศนะครับ ต้องขอเกริ่นให้นักเรียนฟังก่อนนะ เอ๊ะทำไมต้องบอกว่าทิศหลัก แล้วถ้าทิศไม่หลักล่ะ มันมีกี่ทิศนะครับ จริงๆ แล้วทิศเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายมากนะครับ เพราะว่าจะมีการบ่งบอกทิศนะครับตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมนะครับ บางที่เรียน 4 ทิศแต่ทิศจริงๆ แล้วเราอาจจะเรียน 8 ทิศก็ได้นะครับจะมีทิศ 45 องศาของแผนที่นะครับ หรือจะเป็น 16 ทิศก็ได้นะครับ หรือจะเป็นทิศแบบชาวเรือ ซึ่งแบ่งออกเป็น 32 ทิศนะครับ ซึ่งมันเยอะมากน้องๆป.1 เอาแค่ 4 ทิศหลักไปก่อน 4 ทิศหลักไปก่อน ซึ่งสัญญาว่าถ้าเกิดเข้าใจ 4 ทิศหลักแล้วจะบอกอีก 4 ทิศให้เป็น 8 ทิศเลยดีไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไปเรียนรู้ 4 ทิศหลักกันก่อน คราวที่แล้วครูโมพูดไปแล้วนะครับว่า 4 ทิศหลักของเราเนี่ยเราใช้พระอาทิตย์เป็นตัวกำหนดทิศ ซึ่งพระอาทิตย์จะอยู่ทางทิศตะวันออก เมื่อพระอาทิตย์อยู่ด้านทิศตะวันออกแล้วด้านข้างหลังของเราถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านหลังของเราก็เป็นทิศตรงข้ามกับทิศตะวันออกครับ คือทิศตะวันตก ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทิศเหนือ และด้านขวามือเองคือทิศใต้โอเค คราวนี้เราจะมาทราบถึงความสัมพันธ์ของทิศลูก ทิศเนี่ยนะครับสาเหตุที่ต้องมีทิศเนี่ยนะครับทำให้เรารู้สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยอยู่ทางด้านไหน อยู่ส่วนไหน อยู่ทางด้านไหน ไปยังไงนะครับ และสิ่งของต่างๆอยู่ที่ไหน นะครับ เช่น บ้านของนักเรียนตั้งอยู่ตรงเนี้ย ทิศเหนือติดกับอะไร ทิศใต้ติดกับสถานที่สำคัญใด หรือทิศตะวันออกตะวันตกติดกับสถานที่สำคัญใดนะครับ ซึ่งนะครับการทิศเนี่ยนะครับเราใช้ประโยชน์ในการเขียนแผนที่และแผนผัง ซึ่งแผนที่นั้นสำคัญยังไงนะครับ แผนที่นะครับในอดีตยังไม่มี GPRS นะครับ แผนที่จึงสำคัญนะครับในการเดินเรือของชาวประมง การเดินทางไปในที่ต่างๆ หรือทุกวันนี้หากมือถือแบตหมดนะครับ เราก็ต้องดูแผนที่ดูแผนที่เพื่อที่จะไปในที่ต่างๆได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งในแผนที่นั้นนะครับ จะมีการกำหนดสัญลักษณ์ของทิศมาให้นักเรียนรู้ได้ว่านักเรียนควรจะไปทางไหนนะครับ ซึ่งในแผนที่นั้นนะครับจะใช้ทิศเหนือทิศเหนือเป็นตัว ตั้งนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าทิศเหนืออยู่ด้านใดนะครับ สัญลักษณ์ของทิศเหนือนะครับก็จะมีทั้งหมดหลักๆเลย 3 สัญลักษณ์ ถ้าเกิดเขาไม่เขียนคำว่าเหนือไว้ทางแผนที่และมีลูกศรชี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทิศเหนือจริง นั่นก็คือสัญลักษณ์รูปดาวเหนือ หรือสัญลักษณ์ทิศเหนือแบบกริดนะครับ ซึ่งชี้ไปทางขั้วโลกเหนือเหมือนกันนะครับ แต่จะชี้ไปตามเข็มแม่เหล็ก ซึ่งทิศเหนือแบบกริดนะครับ ใช้ดูในการตอนดูเข็มทิศ เพราะว่าเข็มทิศจะชี้ไม่ชี้ไปทางทิศเหนือของขั้วโลกเหนือซะทีเดียวนะครับ แต่จะชี้ไปแบบไปตามแม่เหล็กของโลกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือทิศแม่เหล็กไม่ใช่ทิศแม่เหล็ก ทิศเหนือที่เป็นสัญลักษณ์รูปครึ่งวงกลมนะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปครึ่งไม่ใช่ครึ่งวงกลม ครึ่งลูกศรโอ้ขอโทษนะครับ พูดถูกพูดผิดอากาศมันเย็นนะครับ สัญลักษณ์รูปครึ่งลูกศรนะครับ เป็นการบอกทิศเหนือเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นการบอกทิศเหนือแบบ แบบอะไรครูโมก็ลืมเองทีนี้ขออภัย นะครับ มันจะมีทิศเหนือจริง ทิศเหนือกริดนะครับ แล้วก็ทิศเหนือแม่เหล็กทิศเหนือแม่เหล็กก็จะเป็นทิศเหนือแม่เหล็กนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ครึ่งลูกศรแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนนั้นเราค่อยไปคุยกันนะครับ เราจะมาคุยกันหลักๆว่าเนี่ยทิศเนี่ยทำให้เราสามารถรู้สถานที่ต่างๆได้ป.1 น้องๆป.1 ครับทิศสามารถทำให้หนูรู้สถานที่ต่างๆได้นะครับ และทิศเนี่ยก็มีมากกว่า4ทิศ แต่ทิศหลักที่เราต้องเรียนคือ4ทิศหลักก็คือเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกนะครับ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ โดยเราจะกำหนดทิศจากการดูพระอาทิตย์ ซึ่งด้านพระอาทิตย์จะเป็นทิศตะวันออก แต่ถ้าเกิดเราดูแผนที่ ซึ่งแผนที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราใช้ทิศเหนือเป็นหลักในการอยู่บนแผนที่นะครับ ทิศเหนือจะอยู่ด้านบนของแผนที่นะครับ และด้านล่างจะเป็นทิศใต้นะครับ ผมทำให้เราสามารถเดินทางไปในที่ต่างๆ หรือกำหนดทิศทางได้ถูกต้องจากการดูทิศทางนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ นอกจาก4ทิศหลักแล้วนะครับ ยังมีอีก4ทิศ ซึ่งทำ45 องศาจากทิศหลักนะครับ ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ มี1คำถาม ครูโมถามว่านะครับ เป็นแบบฝึกหัดนะ สิ่งใดสามารถกำหนดทิศทางได้นะครับ สิ่งใดสามารถใช้กำหนดทิศทางได้กอไก่ ก้อนเมฆ ขอไข่ พระอาทิตย์ คอควาย ภูเขา งองู ก้อนหินเดี๋ยวขึ้นโจทย์ไว้ให้ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ